Welcome back to my YouTube Channel วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยกว่าเดิม Nokia 1100 Lite ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หลายคนอาจจำชื่อ Nokia 1100 ได้ว่าเป็นมือถือสุดคลาสสิกที่ครั้งหนึ่งเคยครองใจผู้ใช้ทั่วโลกด้วยความทนทานและความเรียบง่าย แต่ในปีนี้โนเกียได้พลิกโฉมตำนานรุ่นนั้นใหม่ในชื่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Lite ห้าจี ที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา สิ่งแรกที่น่าสนใจคือดีไซน์ของตัวเครื่องโนเกียยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเรียบง่ายเอาไว้ แต่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยด้วยความบางเฉียบ น้ำหนักเบาและวัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันทีที่จับอยู่ในมือ ด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสอง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกที่ให้สีสันสดใสและความคมชัดแบบที่ใครก็ต้องประทับใจ การทัชสกรีนลื่นไหลตอบสนองเร็ว เหมาะกับทั้งการใช้งานทั่วไปและการเล่นเกมเบาๆ ในเรื่องประสิทธิภาพ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย Lite ห้าจี มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด Gen Series ใหม่ล่าสุดที่รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพใช้งานอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วทันใจไม่ว่าจะสตรีมวิดีโอ เล่นโซเชียลหรือดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่แรมให้มาถึง แปด กิกะไบต์ และความจุภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ที่รองรับ microSD card เพิ่มได้ถือว่าตอบโจทย์คนที่ต้องการพื้นที่เก็บข้อมูลเยอะๆ กล้องของ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย Lite ห้าจี ถือว่าเกินคาดสำหรับรุ่นที่เน้นความคุ้มค่ากล้องหลังคู่ความละเอียด หกสิบสี่ เอ็ม พี บวก หนึ่งจุดสอง เอ็ม พี เลนส์วายถ่ายภาพได้คมชัดรายละเอียดครบแม้ในสภาพแสงน้อย ระบบ เอ ไอ ช่วยปรับโทนสีให้ออกมาสวยเป็นธรรมชาติ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด สามจุดสอง เอ็ม พี เหมาะกับการถ่ายเซลฟี่และวิดีโอคอลที่ต้องการความคมชัดระดับสูง อีกหนึ่งจุดเด่นคือแบตเตอรี่ขนาด ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงที่ให้พลังงานใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน รองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ เพียงชาร์จไม่กี่นาทีก็สามารถใช้งานต่อได้หลายชั่วโมงเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ไว้ใจได้ไม่ต้องพก power bank ตลอดเวลา ระบบซอฟต์แวร์ก็ไม่แพ้กัน Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย Lite ห้าจี มาพร้อม Android สิบหก ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดจาก Google ให้ประสบการณ์ที่ลื่นไหล และที่สำคัญคือ Nokia การันตีอัปเดตความปลอดภัยยาวนานถึง สี่ ปีทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยและการใช้งานในระยะยาว เสียงจากลำโพงสเตอริโอคู่ก็คมชัด รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ทำให้การดูหนังหรือฟังเพลงเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีระบบสแกนนิ้วด้านข้างที่รวดเร็วและแม่นยำ พร้อมฟีเจอร์ Face Unlock ที่ตอบสนองได้ไว พูดถึงราคากันบ้าง Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย Lite ห้าจี เปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้ ทั้งหน้าจอสวยกล้องคมชัดแบตอึดและยังมีการันตีการอัปเดตยาวนาน สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่โนเกียรุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่แน่นอน สรุปแล้ว Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย Lite ห้าจี สองพันยี่สิบหก เป็นการกลับมาของตำนานที่ไม่เพียงแต่สร้างความทรงจำให้หวนคิดถึง แต่ยังสร้างความตื่นเต้นกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่ครบเครื่องและตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว หากคุณคือแฟนพันธุ์แท้โนเกียหรือกำลังมองหามือถือที่ใช้งานง่ายแต่มีพลังแรง ไม่ควรพลาดรุ่นนี้ครับ